ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 15 ตุลาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้ เปิดผัง 11 ตัวจริงทีมชาติไทยลุยศึก AFC U23 ปีพร้อมเจอทุกทีมในเอเชียนะ โดยงานนี้ผมทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะเตรียมจะลุยศึกฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลีย ระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้ซึ่งล่าสุดก็มีการประกาศรายชื่อ 27 รายชื่อที่จะออกเดินทางไปยังประเทศมองโกเลียแล้ว ซึ่งเรามาดูเปิดผัง 11 ตัวจริงทีมชาติไทยชุดลุยศึก AFC U23 ปีพร้อมเจอทุกทีมในเอเชียกันดีกว่าซึ่งงานนี้จะมาในระบบภายใต้ 4-2-3-1 ซึ่งจะเริ่มจากทางผู้รักษาประตูจะเป็นเกียรติพลอุดมจากทางราชประชา แผงแบ็กโฟก็จะเป็นจตุรพัฒน์สัจธรรมจากการท่าเรืออันโตนิโอแสนใจรักจากทางชลบุรี FC โจทานเข็มดีจากทางโอเดนเซ่ BK จากเดนมาร์กและก็โอเว่นชาวรีจากทางแซงทริดองจากเบลเยียม ส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางนั้นก็จะมีธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจากทางเลสเตอร์ซิตี้และก็พงษ์รวิทย์จันทวงศ์จากทางเชียงใหม่ FC มิดฟิลด์ตัวรุกทางฝั่งซ้ายจะเป็นตะวันโคสุโพจากทางเชียงใหม่ FC มิดฟิลด์ตัวรุกทางฝั่งขวาจะเป็นสกุลชัยแสงโทโพจากทางเกษตรศาสตร์ FC ส่วนหน้าต่ำก็จะเป็นเบนจามินเจมส์เดวิสจากทางออกฟอร์ดยูไนเต็ดและก็กรวิทย์ทศาจากทางเมืองทองยูไนเต็ดนั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้ผัง11ตัวจริงของทีมชาติไทยชุดU23 ปีในยุคของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ไปให้กำลังใจพวกเขาแล้วไปเชียร์พวกเขากันนะครับสู้นะฮะทีมชาติไทยของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า เปิดโฉมห้องเครื่องช้างศึกในยุคมาโน่โพกิ้งดีกรีศูนย์ฝึกบาเยิร์นมิวนิกเลยนะ โดยมาโน่โพกิ้งกุนซือชาวเยอรมันมีภารกิจใหญ่เตรียมจะนำทีมชาติไทยลุยศึก AFF Cup 2020 ปลายปีนี้โดยมีเป้าหมายเดียวนะฮะจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทวงคืนแชมป์ถ้วยใหญ่สุดของอาเซียนกลับมายังประเทศไทยจนได้โดยหนึ่งในนักเตะถูกจับตาว่าจะเข้ามาเป็นแกนหลักสำคัญในแดนกลางทีมชาติไทยชุดใหญ่ในยุคของมาโน่โพกิ้งก็คือกาสดิตซินฮาร์ก โดยมิดฟิลด์ลูกครึ่งไทยเยอรมันจากสโมสรโปลิศเทโร FC ซึ่งเขามีดีกรีเป็นถึงแข้งเยาวชนของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเขาเป็นแกนหลักสำคัญในแดนกลางของทีมเยาวชนบาเยิร์นมิวนิกหลายชุดลงสนามไปแล้วมากกว่า 56 นัดโดยปัจจุบันกฤษดิตคนนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากลงสนามในศึกไทยลีกในรายการใหม่นี้ไปแล้ว 6 แมตช์ รวมแล้วทั้งหมด 418 นาทีเลยทีเดียว โดยเขาคนนี้ทำแอสซิสต์ไปแล้ว 4 แอสซิสต์มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากกับการขับเคลื่อนเกมของทัพมังกรโล่เงิน โดยกสิดิตซิทฮาร์ตเนี่ยมีสถิติยอดเยี่ยมในรายการนี้ ผ่านบอลทั้งหมด 151 ครั้งสำเร็จอยู่ที่ 129 ครั้ง หรือว่า 84.3% โดยชนะ 59 ครั้งสำเร็จอยู่ที่ 26 ครั้ง อยู่ที่ประมาณ 44.06% ที่สำคัญเขาคือแกนหลักพาทางโปลิศเทโร FC บุกถล่มบีจีปทุมพ่ายคาบ้านไปถึง 3-0 ในเกมนี้ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวห้องเครื่องโฉมใหม่ของทางช้างศึกยุคมาโน่โพกิ้ง งานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ธีรศิลป์รอทุบสถิติอาเซียนคัพเพียบเลยนะ โดยศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รายการ AFF Cup 2020 ที่เลื่อนออกมาจากปีที่แล้วนะฮะ มาแข่งขันในปีนี้ ซึ่งทางสิงคโปร์นั้นรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม ถึงวันที่ 1 มกราคม ปี 65 โดยผลการจับฉลากแบ่งสายที่ออกมานั้น นับว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อย เพราะทั้งสองกลุ่มนี้ต่างมีทีมชั้นนำของภูมิภาคนี้แทบทั้งสิ้นเลยนะ ที่พัฒนาตนเอง ยกระดับไปสู่ทีมเกรดบีของเอเชีย โดยผลการจับฉลากแบ่งสายกรุ๊ป A งานนี้ก็จะมีสิงคโปร์เจ้าภาพ ไทย ฟิลิปปินส์ เมียนมา ทีมเพลย์ออฟ บรูไน หรือติมอร์เลสเต้ ส่วนกรุ๊ป B ก็จะมีเวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย กัมพูชา และก็ทีมชาติลาวนะฮะ โดยตลอดเส้นทางการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้ ตั้งแต่ปี 1996 นะฮะ จนถึงปี 2021 การเดินทางของทัวร์นาเมนต์ผ่านความเข้มข้นมามากถึง 25 ปี นักเตะบางคนในยุคนี้อาจจะเคยเป็นแฟนบอล หน้าจอมาก่อน และก็พัฒนาตนเองจากแรงบันดาลใจ นักเตะรุ่นพี่ต่อยอดสู่การรับใช้ชาติ โดยมุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยรายนี้ ที่ปัจจุบันก็อายุปาไป33 ปีแล้ว ลงเล่นรายการนี้มาตั้งแต่ปี 2008 รวมแล้ว 4 ครั้ง คือปี 2008 ปี 2010 ปี 2012 และปี 2016 คว้าแชมป์มาแล้ว 1 สมัย ปี 2016 รองแชมป์อีก 2 สมัย ปี 2018 และก็ 2012 ขณะที่ปี 2010 ภายใต้การกุมทัพของไบรอัน ลอบสัน ทีมมีอันดับต้องตกรอบแรกในครั้งนั้น โดยชีวิตฟุตบอลบนสังเวียน AFF Cup ของเจ้ามุ้ยนั้น ได้รับรสชาติทุกอารมณ์ตั้งแต่ความว่าแชมป์ตกรอบแรก ดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์ 3 สมัย รวมไปถึงยังเป็นผู้เล่นที่ยิงประตูเยอะที่สุดตลอดกาลเป็นอันดับที่ 2 ประจำทัวร์นาเมนต์คือ 15 ประตู จากการลงรับใช้ทีมชาติไทยรายการนี้ เท่ากับทางวรุษศรีมะคะ และก็เลอกองวินจากเวียดนาม เป็นรองเคียงแค่น็อตอารัมชาของทางสิงคโปร์ที่กดไปแล้ว 17 ประตูเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าด้วยวัย 3 ปีเนี่ยหลายฝ่ายคาดการณ์กันว่าเส้นทางทีมชาติของกองหน้าจอมเก๋ารายนี้รับใช้ทีมชาติไทยมาตั้งแต่รุ่นอายุ 14 ปีลากยาวจนถึงชุดใหญ่ลงเล่นทุกรายการน่าจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของชีวิตของทีมชาติของเขาซึ่งการแข่งขันฟุตบอล AFF คัพในครั้งนี้ชื่อของแข้งรายนี้หากไม่มีอาการบาดเจ็บน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีอีกหนึ่งคนในทีมของมาโน่ โพกิ้งแม้ว่าวัยจะสูงริบลิ่วแต่สภาพร่างกายและก็ประสบการณ์รวมไปถึงความเฉียบคมยังพอไว้เนื้อเชื่อใจได้โดยเฉพาะทัวร์นาเมนต์นี้ในระดับอาเซียนความเก่าของแข้งรายนี้น่าจะมีประโยชน์พอสมควรซึ่งการแข่งขันที่ไม่ตรงกับปฏิทินฟีฟ่าเดย์บรรดาแข้งไทยอยู่ต่างชาติอาจจะกลับมาร่วมทัพทีมชาติไทยไม่ได้ในครั้งนี้ หากว่ามุ้ยธีรศิลป์แดงดามีชื่อติดทีมชุดนี้ไปด้วยและก็มีโอกาสลงเล่นในการแข่งขันฟุตบอล AFF Cup 2020 นี้ก็จะเป็นการต่อโอกาสในการทำลายสถิติตลอดกาลฟุตบอลรายการนี้อย่างน้อยๆ3สถิตินะฮะซึ่งก่อนหน้านี้พังสถิติผู้เล่นคนแรกที่ครองดาวซัลโวสูงสุดประจำทัวร์นาเมนต์ถึง3ครั้ง คือปี 2008 2012 2016 โดย3สถิติที่รอมุ้ยทำลายนั้นประกอบไปด้วย 1. หากยิงประตูได้เพิ่มอีก3ประตูในทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะเป็นนักเตะคนแรกของภูมิภาคอาเซียนที่ยิงประตูสูงสุดตลอดกาลทันทีโดยสถิติตลอดกาลเดิมทีทำเอาไว้นอตอารัมซาสิงคโปร์ยิงไปที่17ประตูหากยิงประตูได้เพิ่มอีก1ประตูในทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นนักเตะไทยที่ยิงประตูสูงสุดตลอดกาลโดยสถิติเดิมของนักเตะไทยที่ทำไว้สูงสุดตลอดกาลก็คือสถิติของตนเองยิงเอาไว้ที่15ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด4สมัยและก็วรวุฒิศรีมะคะ15ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด4สมัยเช่นเดียวกัน ต่อมาสถิติที่3ก็คือหากมีโอกาสลงรับใช้ทีมชาติไทยรายการนี้ในประเทศสิงคโปร์และก็ยิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำจนจบดาวซันโวและก็กลายเป็นนักเตะที่ทำสถิติดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลโดยสถิติเดิมที่ทำเอาไว้ก็คือสถิติตัวของเขาเอง3ครั้งเมื่อปี 2008 2012 และ 2016 นะผมเป็นได้ว่างานนี้นะฮะจะเป็นการทำลายสถิติอีกครั้งของเจ้ามุ้ยไหมในศึก AFF ครับในครั้งนี้ก็ต้องรอติดตามรับชมพวกเขากันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ลุ้น3แต้มแรกทีมชาติเวียดนามกลาง2แมตช์คัดบอลโลกถึงเวลาต้องมีแต้มแล้ว โดยทีมชาติเวียดนามภายใต้การนำทัพของปัคฮังซอลงสนามในเกมคัดบอลโลกเอเชียรอบ3ผ่านไปแล้ว4เกมปรากฏว่าพวกเขานั้นยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยเก็บไม่ได้เลยแม้แต่คะแนนเดียวเสียไปแล้วถึง10ประตูรั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่ม B ซึ่งเป็นการสุ่มเสี่ยงเป็นอย่างมากที่อาจจะกลายเป็นทีมแรกตกรอบในครั้งนี้ซึ่งตอนนี้ปัคฮังซอเตรียมแผนงานอย่างหนักเพื่อจะหวังเก็บ3แต้มแรกคัดบอลโลกในรอบนี้จนได้อย่างน้อยๆต้องมี1แต้มจาก2แมตช์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งทีมชาติเวียดนามเนี่ยมีคิวลงเล่นฐานะเกมเหย้าทั้ง2แมตช์รับการมาเยือนของทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 11 พฤศจิกายน ต่อไปด้วยพบกับทางซาอุดิอาระเบียในวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงแม้ดูแล้วจะเป็นงานที่ยากนะ แต่พวกเขาก็หวังจะมีแต้มให้จงได้ใน 2 เกมนี้ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะเป็นการพิสูจน์ตนเองอีกครั้งของทีมชาติเวียดนามว่าพวกเขานั้นจะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 15 ตุลาคม 2564 โดยชายผู้คลั่งฟุตบอลไทยครับ